มาเด้อเฮียเด้อ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นแล้วเพิ่นตายไปแล้ว
สิไปนำเพิ่นสิไปนำเพิ่นบ่ติ
เพิ่นคูเมื่อแล้วบ่
เพื่อนพ่อใหญ่นี่ขันไปแดงอยู่
ปกตินี่จะเห็นหูสิขึ้นนี่สิแท่งอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยมลทกาญคนเดิมนะคะค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาตามแนวทาง
ครับ
เซียนรุ่นนะคะ
ทุกท่านเด้อครับครับสวัสดีที่
เอาไป
เรามาเป็นเป็นเพื่อนนะครับ
เสียง เขาให้พวกมันคือมาจังสั่นเรียก
ง่ายจังไหนเอาเพื่อน
เบิ้ลดีเถอะเป่าดีเถอะบ่จับเป่าจักเที่ย
เลยบ่
สวัสดีนะ
บ่ เดี๋ยวเอาให้บ่ท่านให้เขียนเด้ให้ซื้อ
เด้ เล่าเขียนเลย
เด้
เขียนเลยแล้ว
คุยกัน
เอาคุยกับพี่กับน้อง
ไม่ก็เราเห็นสมุดเห็นสมุดกับปากกาแล้ว
เขียนไว้ให้ก็ยังเนี่ย
อย่ามาเกะ
ทางนั้นมันเหมือดต้อง
แสงว่ะ
เอาแท่งพูดก็ได้เจตัง
ทั้งที่ก็เลี้ยง
ป้าดเมือนเซียนคืองามแต่พี่น้อง
พี่น้องถามมาพอเซียนรุ่นฝันหรือเปล่า
บ่ฝันดอกมัน
เศร้าฝันได้
เราบ่ทันฝัน
มันคือช่องไปครับ
พ่อแม่พ่อแม่เราบ่ทันฝันบ่เราบ่สุฟังมา
ไป
ตาแม่
จักแล้วถามเราเบิ่งกัน
น้องเซียนรุ่นนะฟันแม่น
ฝันดีพอจุ
น้องสาวเนาะ
อ่า
โอ้เขาว่าให้คนสวยๆมาฝันต่ออย่างเงี้ยเด้อว่าซั่นน้องสาวเซียนแม่ว่าซั่น
แต่
เราฝันแม่นแต่ใด
ว่าซั่น
ตั้งแต่
คนตีว่า
เอาเอาบ่เป็นซื่อ
บ่ตั้งแต่เส้นรุ่นมาท่านใดนั่นคือคือกันตั้งแต่เส้นรุ่นท่านใดเปิดโตนะแล้วกับถือตลอด
มันได้ศูนย์ศูนย์เลยเด้ที่จริงความฝันนะ
ตายสองคน
บ่ศูนย์ศูนย์กับหาไปแล้วตี
ตายซองอยู่ในน้
แต่ว่าผู้นั้นพ่อสอหาศูนย์ศูนย์
อยู่ในน้ำกับล่างติ
ยังบ่อัน
คนแม่นมิแต่ผู้ตีแม่นแม่นบัดนี้
เลขออกแล้วโป๊ะ
ตีถือเบิดเลยว่ะ
เกิดพศห้าร้อย
ำถือพศห้าร้อยบ่มีผู้ว่าจักเทียบ่
ผู้ใด ผู้ใดแม่นสุรศิลป์ผู้เดียวเนาะ
ศูนย์ศูนย์น่ะ
อ่าจักใบล่ะ
อันนั้นเขาเจ้าว่าเอาไหม
แล้วได้
เขาเจ้าขี้เกียจ
เรียเรียกว่ะ
เจ้าเมื่อได้เจ้าเมื่อถือลอตเตอรี่หลายกว่านี้
ครับ
เพราะว่าขายบ่ออกคนบ่ซื้อ
จักผู้ใดเป็นว่าไปเอาเนาะสิบปีก็บ่ออกจักเที่ย
อันนี้เจ้าของอันเจ้าของแผงลอตเตอรี่เนาะมันเหลือเขาเจ้าเลยได้ติ
ครับเลยซอยเพิ่น
แม่นั่น
โอ้มาแล้ว
ข่อยก็เดาถือใช่ไหม
ก็ต้องซอยกัน
พอสินก็ต้องซื้อซอยเพิ่นเด้อนี่วะ
มันเหลือหลายเนาะ
เออ
ได้เหี้ยอย่างยังวะ
โศกก็เลยเข้าข้าง
คุ้มดวงเขาคือดอกเดียวนั่นคุ้มซื้อก็สิบ่ซื้อเด้เด้
บ่ได้ถ่ายรูปคู่กับเซียนรุ่นโดนแล้ว
เอายายจ่อยเจ้าเมื่อมาคุ้มให้เล่าหาใบแล้วก็บ่เอาผู้ใดสิมาเป็นบ้าซื้อ
ศูนย์ศูนย์
จังซั่นข่อยได้เงินหมื่นอ้าว่าซั่น
มันเป็นว่าซื้อหลายเที่ยเด้ใจเขามาคุ้มเอาเนาะได้
แม่เขาเจ้าเอามายัดใส่มือซอย
แล้วก็ถือแล้วถือสามตัวตัวเด้
เซียน
ต่างประเทศยังไปเอาอีกเละศูนย์ศูนย์อีกอยู่ติ
อืม
ไว้เรียนน้ำคนไทยอ่อนผู้ดักเป็นก็สิได้อยู่เด้อวุ เรียกเล่ามื้อ
เนาะมันสิเป็นจังซั่นตลอดเด้
เรียนน้ำคนไทยไทยเรียนน้ำคนลาวอย่างนั้นน่ะเห็นบ่ลาวมื้อนั้นก็อิหยังหกเก้าสอง
แจงมันบ่รู้ว่าอั่น
หกเก้าสอง
ลาออกมื้อนั้นอีกอีหลีกันสั้นได้อีกว่าซั่น
อ่า
หัวหน้าด่าศูนย์ไหนหัวหน้าซื้อศูนย์ศูนย์พะนะเออ
ศูนย์แห้ง
เออ ถูกเสยได้ทองห้าสิบตังค์
โอ้
ซื้อเครื่องเบอร์ทอง
แม่น
เก่งเว้ย
ได้ลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เหลือจักใบเอามาแล้วก็ได้อีหยังอีก
โอ้ยย่างผ่านลอตเตอรี่มีแต่เลขศูนย์เต็มอยู่ จังด่าว่า
บ่เอาดิ
มันมีแต่เลขศูนย์เลยลูกว่าซั่น
บ่มักมันมาจากเลขศูนย์
นั่นต้องนั่นยังศูนย์
อันมันศูนย์หลายคนมีแต่ศูนย์ซุ่มซุ่มบ่มีศูนย์เขาขายหมดแหม
ค่ะ
ฉันได้ยิ่งสงสารเขาว่าซั่น
แชร์ให้หน่อยนะคะ
ลุงเด็กหน่อยมันตายยังมาที่ตายเขาไม่ส่ง
อ่านก็ไปสงสารแต่เขากระเป๋าใหญ่นี่แล้วว่าซั่นโอ้ยน่ารักซั่นว่า
นางเล่นจะกันเอาอีกผู้หนึงไปใส่ฮะ
คุณได้แล้วบอก
ว่าผู้ทางคุณ
พี่น้อง
เราแนะนำแจ้ง เอฟ ซี อยู่
กำลังแกง
เพราะว่าเรามาเที่ยวแรก
ไก่เนี่ย
เกินเกิน
หอดมาถึงสิ
เรามาหอดเจียนรุ่นแล้ว
นั่นเห็นบ่ถ้าเขากล่องร้อนเสียงเฮา
เห็นเราไปนั่งเฮี้ยงเสียงเส้นรุ่นพุ่นนะ
เพิ่นทางย้ายนั่ง
ยายเอาใส่นี่ก็ได้ปะ
ทางมาถึง
จังสิบ่
ฟังคุณมันสิเหมือน
ของยายมันต่างนี่
กระต่างนะ
ตั้งได้คือกัน
จังสิบ่อ่านกันกล่องหวานอ้าแต่อีคือหมุนแน่น
มันเราใส่ขาว
เขาว่าเสี้ยนรุ่นเขางวดเว้นงวดก็คือว่าสุดยอดแล้วว่าซั่นบ่มีผู้ใด
เอาขึ้นอีกหน่อยนึงมันสิ
บอกเขาสู้งวดแต่ว่าซั่นครับพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นว่าก็ขอบคุณเด้อครับ
มามา
จ้า
สวัสดีครับ
มาฟังพี่ก็ได้จ้ะ
ไปทางนั้นก็ได้
ทั้งว่าง
เอาแยกแยกเลย
ทางนั้นมันสิมืดเด้
อยู่ไสก็ได้อยู่ไสก็ได้ว่าบุญ
ช่องไงช่องไงแล้วมันอยู่ใส่ก็ได้
อ๋อแมนอยู่เรากำลังดัง
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเดี๋ยวส่องให้ เอฟ ซี น้าเนียนนะครับ
เอฟ ซี นาแน่น เอฟ ซี บุญธรรม
อ่ะเซียนรุ่นสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ทุกคนครับ
โอ้ถึงเห็นตัวเป็นๆนะครับเนาะ
นี่เราตัวเป็นเป็น
ครับ
เส้นรุ่น
ตะกี้เบิ่งแต่ซ่องปลอมสมัคร
เห็นแต่ใน
บ่ได้มา
โทรทัศน์โทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์ ต้องมาครั้งแรกนะครับ
แต่ในบลูทูธ
หากผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินด้วยครับเด้อ
สำหรับแนวทางตำลาวนะคะ ของเซียนรุ่นนี้ก็รุดสองมื้อสองมือติดดีเนาะ
สองมาเขาหนึ่งแล้วก็มาหลุดอีกเมื่อวานก่อนนี่เด้
เขาเขาวันจันทร์
เขาวันจันทร์
อืมเขาวันจันทร์มาหลุดวันพุธ มื้อนี้เขาอีกก็คือว่าอาทิตย์นี้เขาสองเที่ยหลุดเที่ยหนึง มื้อนี้สิเขาอีกว่าสันเสียนว่าจังได๋ก็เขาว่าซั่น
ทางได้กับเขาขอบคุณค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะให้กำลังใจให้กำลังใจเสีย
ขันอ้างส่องเกตังมาตั้งส่องสุรศิลป์ก็ได้เด้อ
เอาเซียนรุ่นเราก็สิเขียนเลยได้บาทนี่แม่นบ่
พร้อมแล้วเนาะ
เอาพร้อมแล้วเสียน
เอารถเนาะ
ยาวเลือดบาดนี้
เราก็สินั่งยิ้มซื่อๆนั่นแหล้วคันบ่ให้เราเขียน
เราก็ยังเป็นคนเว้าเก่ง เป็นคนคุยคุยเก่งอยู่
อ่ะเดี๋ยวรอนะคะ
บางทีมันจะเป็นเงาแสงมันบอก
แม่น
นึกว่าโทรศัพท์มันก็มืดแท้มือนี่โอ้แม่นตัว
แดง
อ๋อค่ะ
ที่มาตั้งทาง
ว่าเป็นหยังแม่
อ่ะเดี๋ยวรอพิมพ์รอนะคะ
ได้อยู่
เบิ่งแก่หูเซียนไปก่อนครับครับพี่น้อง
ค่ะ
รักเซียนรุ่นสู้ๆนะคะ
เกาะติดทุกสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ รอติดตามรับชมนะคะ
เด่นเจ็ดกับแปด
รัฐบาลไทยเมื่อวานนี้ปล่อยไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีก
ปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ไป
เดี๋ยวเอาตำราไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอารัฐบาลนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าท่านผู้ชมค่ะวันนี้เดินทางมาที่อุดรนะคะ อำเภอพิบูลรักษ์นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเอ่อเซียนลุนเขียนตัวเลขก่อนนะคะเดี๋ยวจะแจ้งตัวเลขให้ทราบอีกครั้งหนึงเนาะ
มาระบายเก็บ
มันเจ๊ก
ไว้เซียนระบายโอ้เอาระบายเองบ่ โอ้ระบายตัววง
เป็นชุดเต็มเลยเหรอครับ
ครับชุดเต็มครับ
อ๋อชุดเต็มมีจากชุดครับส่วนมาก
สิบสองครับสิบสองสิบสองแต่ว่านี่เลยการให้สุดยอด
สิบสองสิบสามชุดเหรอครับ
สิบสองครับสิบส
อ๋อสิบสองชุดมาตรฐานเลยแมันบอกครับ
ครับ
สิบสองชุดตลอด
แล้วก็จะวงให้
เมื่อนี้มีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะเซียน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเท่าใดเนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบคือเราเนี่ย
ครับ
ว่าท่านได้ยินเซียนว่าเต็มร้อยจักเทีย
ทอมโต
กาฬสินธุ์ก็ได้ยินว่าเจ็ดสิบแปดสิบ
มาหอดหมอง
บ้าน
กับเจ็ดสิบแปดสิบคือเก่าพี่น้อง
เราเราบอกการันตี
ค่ะนึกว่าเจ๊ตังที่มาหอดโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าท่านได้ว่าดิ
โอ้มือนี่สสามตัวสองหาง
แขนแขนสองหาง
หาสนละ
อ่าสนกันได้หลาย
สี่ท่านใดนะครับที่ติดตามเซียนรุ่นนะครับถ้าเป็นของแท้จะมีลายเส้นพร้อมด้วยครับเนี่ย
เพิ่นคือเขียนหนังสืองามแต่
ช่วงก็ปีไปยาวไล่เส้นไป
อาจารย์ อาจารย์ไง
ถ้าว่ามีลายเส้นถือว่าของปลอมนะครับ
พอออายตัวนี้
ค่ะ
แห้งหยวกแห้งยากกว่านี้สันเซียนว่า
รอแป๊บนึงนะครับ
บ้าน
แข็งมา
คอยเด็กขึ้นพี่น้องมาตามไป
ทำบุญบ่ครับ
ไปเฮ็ดปราสาท
อืม
สร้างแท่งหยวดเลยเซียน
ตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียนได้สอนฮอดครู่
บ่ครับ
คู่เหตุการณ์บ้านที่
ผู้เฮ็ดผู้สอนคณิตศาสตร์ผิด
อาจารย์
ผู้นี้ได้สอน
ครับ
สมาธิเราดีเนาะคะเนาะ
อาจารย์รุ่นนะครับเดี๋ยวบัตร
เบิ่งจากการลักษณะเอ่อที่เพิ่นเขียนหนังสือนะพี่น้องคือเพิ่นอาจจะไม่พูดเยอะ แต่ว่าสติสมาธิ หรือว่าการคิดคำนวณของเพิ่นจะแม่นยำสิประมาณนี้เนาะ
ครับ
ที่ผู้ใด
เนี่ย
หยังบ่หยังก็มาดมเบิ่งตะก้อน
คำนวณเห็นแบบสดๆนะครับ
มันแม่นแท้บ่แท้
รอสักครู่รอสักครู่นะครับสำหรับชุดเต็มนะครับ
โอเค เอฟ ซี ว่าโอเคนะคะแปลว่ารอนะคะท่านผู้ชมเนาะ ให้กำลังใจเซียนนะคะ
ครับที่วงกลมไว้ก็ถือว่าเป็นชุดเน้นบ่ครับ
ครับตัวเน้นตัวเจาะ
มือนี้ตัวเน้นตัวจอมีหกหาง
ครับ อ่ะสำหรับคนทุนน้อยนะครับเซียนเพิ่นกับวงกลมนี่นะครับเด้อ แนวทางสามตัวมันจะสุดครับ
สอง
อ๋อให้สองสุดบ่ครับเคยเข่าสามตัวตรงๆนี่บ่ครับ
เคยอยู่ครับ
อ๋อเคย ให้สองชุดนี้เคยเข่าสามตัวตรงพร้อม
ครับสามตัวตรง
อันนี้แนวทางตำเล่าบ่ครับ
ครับเล่านี่ครับ
อืม
เดี๋ยวรอพร้อมกันยังมาเสร็จอันนึงกำลัง
ครู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
เป็นยังไงเมื่อคืนฝันดีบ่ครับ
บ่ฝันเลยครับ
บ่ฝันบ่
เซียนบ่อยากฝันดาว
ฝันแล้วฝัน
นึกว่าออกพรรษาจะฝันดี
เซียนบ่อยากฝัน
บ่ฝันเลยบ่ครับ
บ่ฝัน
โอ้ไปทำบุญมาเพิ่นก็จะให้โชคให้ลาภนะครับเนาะเมื่อวานไปทางไหนครับเมื่อวาน
ไอ้นี่แหละ เฮ็ดแคบปราสาทเพิ่งให้เพิ่น
อยู่วัดพี่บุญท่านโอ้ปู่พี่บุญบ่ครับ
บ่ครับเฮ็ดหมู่บ้านนี่แหละเฮ็ดไปถวายวัดเพิ่น
ครับ
ปราสาทเพิ่ง
ครับ
โอ้มือนี่หลายเด้อมือนี่ตั้งนี่มันตามชุดใหญ่คนนี้ในมือนี่ เตรียมเตรียม
มาแล้ว
ช่องใหญ่มากเลยครับเด้อ
เจ๊ใหญ่มาแล้ว
จะเขียนได้บ่ โอ้ยเล่มนี้มันก็หนักแต่เอ้า
ครับ นำของของของกาฬสินธุ์ได้หนักเนี่ย
เอาเอาอันนี้เอาไว้กลางเราหัวมาเมื่อโอ้พอดีเขาจะได้แนวทางกาฬสินธุ์นำทหาร เอาอัน
ทางเออ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยเด้อครับ
ครับมาดาม มาดามมาเด้อครับเด้อ
ไหนมาจังไหนเนาะดิ
สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ จะมีวงกลมให้อยู่ตอนนี้มีอยู่หกชุดนะครับ
แคปหน้าจอเลยนะคะ
ที่แคปหน้าจอแล้วด้วยจ้าพี่น้อง
มันซ้ำนี่ยังว่าอย่างอยู่ข่อยก็จักสิว่าจังไดล่ะพี่น้องเลย
หลายช่องหลายกล่องเด้อพี่น้อง
ช่องหลายกล่องพี่น้องเลยเนาะ ไปก็เห็นกันจังขอเอาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ตัง
สวัสดีค่ะคนสวย อาริชา
ไปจังไหนมาจังไหนคือรักมากคือหมอนิ่มเจ้า
คิดหอดคิดถึงค่ะ
ย่ำไปก็ร้อยไปติ
ลอยไปลอยมาเนาะ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ดูนะคะ ลายมือของเซียนรุ่น
ส่วนตัวเซียนมักตัวใดเป็นพิเศษครับ
ครับบ่
ครับ
เจ็ดหนึ่งกับศูนย์ห้า
เจ็ดหนึ่งกับศูนย์ห้านะครับ
อันตัวเดียวระหว่างเจ็ดกับแปดเซียนมักตัวใดค่ะมือนี้
มักเจ็ด
มักเจ็ด
ชอบเจ็ด
ส่วนตัวเนาะ
ซ้ายวิ่งซ้ายรูดนะครับ
แล้วจับคู่ตัวใดค่ะ
เจ็ดหนึ่งนั่นแหละ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนั่นแหละ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
เซียนมักจักเปอร์เซ็นต์ค่ะมั่นใจมือนี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบ
แปดสิบโอ้จากเจ็ดสิบขึ้นแปดสิบดิ
บ่มีเจ็ดสิบแล้วแปดสิบ
เปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะโชว์ตัวเลขไม่นาน
ขอย้ำจักรอบนะเซียนความมั่นใจความมักส่วนตัวครับ
อืม
มักส่วนตัวตัวใดครับครับ
มักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่แหละ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เซียนเป็นไฮเดนเจ็ดนะครับเนาะก็ได้มาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ท่านผู้ชมเพิ่นก็
เซียนเพิ่นก็บอกแล้วนะครับ
คุณจริงข้ามบอกว่าชอบเจ็ดสองว่าซั่น
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานทุกท่านนะครับนะมากันหลายท่านนะครับวันนี้นะครับ
มาคำว่าเรื่องครับ
มาดามมาดามครับเนี่ย
เอาสวัสดีครับเรื่องครับ
มาดามกับเนี่ยด้วยครับ
หวัดดีเด้อครับเด้อสันดอกทุกคน
เฮงๆปัง
ขอบคุณครับขอบคุณทุก
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยเด้อครับ เบิ่งโดนพอสมควรแล้วครับ
แคปหน้าจอนะครับ
เป็นการครับนะครับครั้งแรกนะครับ
เมื่อนี้น้องสาวเซียนรุ่นก็บอกว่าฝันเด็ดแล้วเมื่อคืนเนี่ยว่าสั่นตองวด เดี๋ยวหลังจากเซียนรุ่นให้แนวทางเสร็จก็สิมีไปต่อน้องสาวเซียนรุ่นเด้อพี่น้องอย่าฝากไปใส่เดี๋ยวน้ำกันไปก่อน
เที่ยวดูน้ำค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ยังเลย